สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming วันนี้เราจะมาเล่าเนื้อเรื่องย่อกิจกรรมเจ้าปัญญากันอย่างย่อๆนะครับ เริ่มจากที่เราได้รับไหว้วานให้เป็นคณะกรรมการในการประลองเจ้าปัญญานะโดยจะต้องไปคอยสัมภาษณ์และบันทึกการแข่งขันนะครับ การประลองเจ้าปัญญานั้นถูกจัดขึ้นในทุกปีในเมืองสุเมนนะครับ ผู้ชนะจะมีสิทธิ์ได้ใส่มงกุฎเจ้าปัญญานะครับและจะได้รับความรู้อันยิ่งใหญ่และเงินรางวัลก้อนโตนั่นเองนะ โดยกิจกรรมนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากคนที่ชื่อว่าซาจินนะตัวเอกนะครับ ได้รับกระแสจากมงกุฎนะครับ ก็ได้เห็นร่างวิญญาณประหลาดคนหนึ่งบ่นพึมพำพึมพำอยู่นะผู้เข้าแข่งขันนะครับ คือตัวแทนจากแต่ละคณะนะไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะคนไหนเก่งทางคณะก็จะจัด การคัดเลือกมานะครับ โดยห้ามซ้ำกันนะครับ ในแต่ละปีจะต้องเปลี่ยนคนไปนะแต่ละคณะนะครับ โดยที่ปีนี้นะตัวแทนจากคณะชีววิทยาก็คือถีนรีนะครับ ซึ่งได้รับการโหวตมานะครับ จากคนในคณะนั่นเองนะ เจ้าตัวเองก็อยากจะโปรโมทสัมมนาวิชาการของตนเองครับ ก็เลยมาเข้าร่วมนะครับ ตัวแทนจากคณะธาตุวิทยาก็คือไซโน่นะครับก็อยากได้รางวัลที่เป็นการ์ดรุ่น limited นะครับ เลยสมัครมาเองเลยนะ ตัวแทนจากภาควิชาดาราศาสตร์ก็คือไลล่านะครับ ซึ่งได้รับการโหวตชื่อมาแบบงงๆนะ ตัวแทนจากภาควิชาโบราณคดีนะครับ ฟารุซันนะครับที่ได้รับเข้าร่วมการแข่งขันนี้เพราะอยากจะโปรโมทคณะนะจะได้แบบมีคนมานะมาเข้าร่วมคณะเยอะๆนะครับ ตอนนี้คนไม่ค่อยจะมาเข้าคณะเลยนะ และตัวแทนจากภาควิชาเทคโนโลยีกวีนะครับ อยากได้เงินรางวัลไปซื้อบ้านใหม่และใช้หนี้นะ และอยากทำความฝันของพ่อตัวเองให้เป็นจริงด้วยเพราะในอดีตพ่อของเขาเคยลงแข่ง แต่ว่าไม่ชนะ ตัวแทนจากภาควิชามนุษยศาสตร์นะครับ สมหมวกนะ ชื่อภาษาจีนคืออาเหมานะครับ ภาษาอังกฤษเรียก Hat Man นะแปลว่าไอ้หมวกนั่นเองครับเป็นชื่อที่แม่นาฮิดะตั้งให้ตอนลงทะเบียนนักศึกษานะครับ ไม่รู้จุดประสงค์ในการลงแข่งนะ เนื่องจากเนื้อเรื่องนี้มันจะกล่าวถึงประวัติตัวละครอย่างคลุมเครือนิดๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เล่น quest ส่วนตัวมาก่อนนะครับ หรือว่าไม่ได้เล่น Hangout มา อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ เราจะอธิบายคร่าวๆไว้นะ ฟารุซันนะครับ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งคณะโบราณคดีเมื่อ100 กว่าปีก่อนนะครับ แต่ระหว่างการสำรวจโบราณสถานนะครับ เธอได้ติดเข้าไปในเขตโอเอซิสนิรันดร์นะทำให้เธอพยายามหาทางออกจากที่นั่นนะครับ อยู่ใช้เวลานานมากนะ จนเธอมีความเชี่ยวชาญด้านกลไกโบราณนะครับ และการประกอบหุ่นยนต์ด้วยนะครับทำให้เธอมีความสามารถในการสร้างหุ่นยนต์เป็นอย่างมากนะ จนในที่สุดเธอก็สามารถออกมาจากโบราณสถานนั้นได้นะครับ แต่กลายเป็นว่าโลกที่เธอออกมาเจอเนี่ยกลายเป็นโลกที่ผ่านไปแล้ว100 กว่าปีนะครับ หลังจากยืนยันตัวตนได้นะครับ เธอก็เลยกลายเป็นรุ่นพี่อาวุโสประจำคณะไปนะ ส่วนตัวเลล่านั้นนะครับ เป็นคนที่เครียดง่ายขี้อายและขี้กังวลนอนไม่หลับนะครับทำให้จิตสำนึกของเธอมักจะเข้าครอบครองร่างเธออยู่เสมอนะ เวลาเธอนอนครับมักจะละเมอออกมาเป็นอีกคนนึงนั่นเองนะเราเรียกโรคนอนละเมอนี้ว่าโรคภาวะซิมซอมเนียนะครับ แต่ว่าสำหรับเลล่านั้น มันจะแตกต่างไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าภาวะจิตใต้สำนึกของเธอนั้นกลับเป็นคนอีกคนหนึ่งที่มีบุคลิกตรงข้ามกับเธอและแถมยังเป็นอัจฉริยะอีกต่างหากด้วยนะครับหมายความว่าเวลาเธอนอนหลับหรือเธอสลบหรืออะไรก็ตามนะเธอจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับคณะกรรมการอีกสองท่านก็คือ
我是知命派魔术放送师，你是明论派的莱纳是的。那我们就先算是认识了。你看，多简单的事啊！他们平时会带明论奇客分别是艾海斯先生与伊木小姐。
เอาไฮแต้มนะทุกคนนะกับนิหลูนะครับระหว่างจัดงานนะครับตีเซียแล้วก็แคนเดสก็มาเที่ยวงานด้วยก็พากันมาช้อปปิ้งมา
好久派蒙，好久不见了。我们也来
สังสรรค์กันสไตล์ผัวเมียนะครับการแข่งขันรอบแรกจะเป็นการจับผีเสื้อนะครับซึ่งทินารีก็ใช้เครื่องหอมนะในการล่อผีเสื้อมารวมกันเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ชาวบ้านตกตะลึงนะและสนใจเป็นอย่างมากครับเขาก็จึงได้โปรโมทงานสัมมนาวิชาการของตนเองไปด้วยนะแล้วก็จับผีเสื้อเป้าหมายได้เป็นคนแรกนะครับฟารุ
快休息吧，蝴蝶柱不在这里。
只要能将成瘾蝴蝶珠完打碎，
ซันกับกวีร่วมมือกันนะโดยใช้เครื่องมือผีเสื้อสิ่งประดิษฐ์นะครับบินหลอกล่อผีเสื้อให้บินตามนะแล้วเขาก็สามารถจับเป้าหมายได้เป็นคนที่2นะครับส่วนเลล่านั้นบังเอิญเจอผีเสื้อนะครับก็วิ่งตามไปนะ
就凭空就烟毒系列积分。快看，已经有新生拥有机会了吧？你这我不要动，让我不准动。
จนกระทั่งมันบินไปเกาะปิ่นดอกไม้บนหัวของตีเซียนะครับ
谁派你来的？你进来。
และแคนเดสก็เลยจับให้นะครับเธอก็เลยได้รับรางวัลเป็นคนที่ 3 นั่นเองนะแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าตามกฎแล้วไม่สามารถแบ่งคะแนนให้กันได้นะฟารุซันนะครับก็เลยจะมอบคะแนนให้กับกวีแต่กวีก็ไม่ยอมรับนะครับสุดท้ายก็เลยจบลงเอยด้วยการจับฉลากแล้วก็ฟารุ
放心，小玩玩而已。那你干什么？抱歉了，后辈，看来运气还是站在我这边呢。
这是前辈应得的，
ซันก็ได้คะแนนไปนะทำให้
确实很少见到运气不好
พี่กวีนั้นก็โดนสามีนะครับพี่แต้มนั้นดุนิดหน่อยนะโดรี่ก็มีข่าวมาขายให้เรานะครับเมื่อตามสืบก็พบว่ามงกุฎเจ้าปัญญานั้นเคยหายไปรอบหนึ่งด้วยนะ
还愿意用抽签战胜自己。
มันถูกเอาไปซ่อนไว้ในโพรงไม้นะครับเมื่อเราตามสืบนะครับก็ได้พบจดหมายว่าเคยมีมนุษย์นะครับได้สอนหนังสือให้อารานาระตัวนี้รู้ว่ามงกุฎนั้นมันมีเป็นของที่ไม่ดีนะเขาก็เลยเอามาซ่อนไว้นะครับการแข่งขันรอบ2คือการแข่งขันตามหาเครื่องรบกวนสัญญาณนะที่ถูกซ่อนไว้ในทะเลทรายนะครับพี่แต้มบอกว่านี่จริงๆแล้วมันคือการพิสูจน์ความสามารถในการเอาชีวิตรอดมากกว่านะ
这种机器能够模拟地脉稳定交互，时刻编译着区域内的环境。你们的目标是将它们关停。最先完成比赛的三个人，按照关停机器的顺序，依次获得4点。
ทินเนอรีที่ไปทนต่อสภาพ แวดล้อมแบบทะเลทรายก็เป็นลมไปก่อนนะครับอาเหมาก็เอาน้ำมาแบ่งให้นะเราก็พาทินนารีไปส่งที่หมู่บ้านนะครับระหว่างทางก็เจอไซโดกับเลล่านะเลล่านั้นกำลังมีปัญหาเครียดครับเธอกลัวคน
前辈，提那里前辈，
ที่เสนอชื่อเธอมานั้นจะผิดหวังนะครับแล้วก็
还有旅行者在派吗？
投射在你身上的期待
กลัวคนที่ไม่ชอบเธอซ้ำเติมด้วยนะทินารีก็ผู้ถูกโหวตมาเหมือนกันเนี่ยเขาก็เลยสอนเธอนะทำให้เลล่านั้นที่เคยเครียดว่าจะต้องเอาชนะให้ได้นะครับก็เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เป็น
未必都是善意的，真正愿意为你考虑的人，不会轻易勉强自己。而且，我们是学者，学者的本职工作是跟知识打交道，
อยากเอาชนะเพื่อให้คนที่เสนอชื่อเธอมานั้นภูมิใจนะครับ
而不是回应他人的期待。就像我来参加比赛，
แบบนี้ก็เลยทำให้เธอไม่รู้สึกเครียดนะ
是为了宣传下个月在华城高举办的科普讲座。
กวีนะครับที่มีความถนัดมากในเรื่องการพิชิตกิจกรรมแบบนี้นะในเรื่องกลไกหุ่นยนต์นะครับแต่พบว่า
都说了别跟着我，我身上就只有这一点吃的，全给你了。
เขากลับมีปัญหาว่าเครื่องรบกวนสัญญาณนั้นมันทำให้เจ้าพวกสัตว์นะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนั้นหลงทิศหลงทางนะ
教育没有用，没有就是没有。我身上只剩下半壶水，我不可能给你
ด้วยความขี้สงสารนะครับแล้วก็มีเจ้าลูกหมาน้อยเนี่ย
的。没有水就说明寸步难行，
มาเดินตามเขาต้อยๆแล้วก็ขออาหารนะครับเขาก็เลยเอาน้ำและอาหารให้เจ้าพวกหมาได้กินหมดเลยนะแถมยังจะพาพวกมันไปส่งนอกเขตสัญญาณด้วยนะครับจนทำให้เสบียงของเขานั้นหมดนะครับแล้วก็เป็นลมไปในที่สุดนะ
不用我还得去找东西。梅赫莱克，你帮我拦住他们。湖水真正连接着我们，
ไซโน่ที่มาจากคณะธาตุวิทยาก็สามารถหาเจออุปกรณ์ได้อย่างง่ายดายและชนะเป็นคนแรกนะครับเลล่าที่เข้า
此刻的他似乎缺给任何人。这是我很喜欢的作品《战败王》中的台词。
我把它关掉了，
สู่โหมด Insomnia แล้วก็สามารถ
这附近的地脉
ใช้ข้อมูลจากเลล่าโหมดปกตินะครับรวบรวมไว้นะหาอุปกรณ์ชิ้นที่2จนเจอนะครับฟารุซันนะครับที่ขุดหาอุปกรณ์อยู่ดีๆแต่สุดท้ายแล้วกลับตกลงไปใน
应该恢复正常了。我说了，并不是我的电脑，既然就在这边。
总算找到了。
dungeon โบราณแทนนะ เลยเสียเวลาในการหาทางออกจาก dungeon โบราณนะครับก็เดินทางมาเจอ
你竟然不会吗？
赵陆山前辈，
อุปกรณ์ตัวที่3นะพร้อมกับกวีนะ
我还以为秦美早就已经完成比赛了。
ซึ่งฟื้นนะครับคือชีพมาจากการสลบกลางทะเลทรายโดยปาฏิหาริย์นะ
等我醒过来的时候，已经是晚上了。
พอถึงจุดนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเขาพยายามนำเสนอให้เห็นว่ากวีนั้นเป็น
我用最后一点体力找到了这里。
真是奇特的理由。
คนที่มีเมตตามากๆนะครับทั้งๆที่มีความสามารถอย่างล้นเหลือนะแต่เวลาเจอสถานการณ์นะครับมักจะตัดสินใจทำอะไรผิดมั่วซั่วไปหมดนะ
这些真的没问题吗？一个无人岛的沙漠里行动，听上去就很危险吧？
เพราะด้วยอารมณ์ของเขาที่มันอ่อนไหวนะเป็นการอธิบายถึงธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับที่เปรียบเหมือนยาชุดนะในพรหมวิหารนั้นคนที่มี
你说一个城市沙漠遇到地脉如此这样多，有些不符合你天才之名吧？
啊，
แต่ความเมตตามากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเก่งกาจขนาดไหนก็จะกลายเป็นคนโง่ในที่สุดนะครับดังนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับมักจะปิดท้ายด้วยปัญญาเสมอนะครับซึ่งในที่นี้ก็คืออุเบกขานะแต่ถ้ามีแต่อุเบกขามากเกินไปครับก็จะกลายเป็นแบบพี่แต้มนะครับ
确实有些问题，不过这跟天不天赋没关系，是我的选择。做法确实不妥，但不这样做，我总觉得不太舒服，心里隐约有种负罪感，所以，
ซึ่งจะไม่มีใครครบนะ
我中签了，
แม้ว่ากวีจะจับฉลากได้คะแนนในรอบนี้ไปนะครับแต่ว่า
你们看到了吗？这次是我抽中了。
恭喜凯文先生！
พี่แต้มนั้นก็ตำหนิชุดใหญ่ไปเหมือนกันนะแคนเดสกับตีเซียนะครับก็พบว่าพวกโจรนั้นปะปนเข้ามาในเมืองนะหวังว่าจะลักพาตัวซาจินนะครับ
他们还特地乔装打扮了一番，就算再怎么装，身上的血腥味是掩盖不住。看他们那副贼眉鼠眼的样子，
เราก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาตราและตามหาเอาไฮสแตมนะครับเพื่อหาสาเหตุนะครับเมื่อไป
不模仿比赛一样，居然有人在塑造这种人。
他们没有反应，
ที่บ้าน ก็เจอแต่กวีนะซึ่งกำลังโกรธจัดเพราะโดน
我还以为家里没有人呢。
最后我不是抽中签了吗？
พี่แต้มดุเรื่องทะเลทรายอยู่นะครับกวีก็เก็บของนะครับไว้รอเลยว่าเดี๋ยวชนะเมื่อไหร่
说明好人有好报。现在的我运气正旺，可那边
ก็จะย้ายออกไปให้ไวเลยนะทุกคนนะแต่เราก็เห็นด้วยกับพี่แต้มนะครับเพราะว่ารอบนี้นี่กวีทำตัวเองลำบากมากจริงๆนะเกือบตายเลยนะครับกวีก็เอาเอกสารของพี่แต้มให้ดูนะพบเป็นประวัติของซาจินนะครับซาจินนั้นเกิดมาแล้วบ้านรวยนะทุกคนนะแต่พอได้ไปศึกษาชีวิตชาวทะเลทรายแล้วกลับมาก็กลับเป็นโรคซึมเศร้านะครับเมื่อ
你们根本猜不到他听完之后说什么。你总强调自己是学长，处理问题却没有学长真正该有的样子。
20 ปีก่อนเขาก็ได้บริจาคทรัพย์สินให้สถาบันดูแลนะโดยมีข้อแม้ว่ากำไร 30% นะครับทุกปีจะต้องเอาไปจัดศึกชิงเจ้าปัญญานะโดยที่เขาจะมาคอยดูการแข่งขันแบบนี้ทุกปีนะครับถ้าหากมีผู้ใดที่มีคุณสมบัติมากพอเนี่ยเขาก็จะยกสมบัติทั้งหมดนั้นให้กับคนคนนั้นนะเราก็ได้เบาะแสซาจินจากโดรินะครับจากบันทึกของชาวทะเลทรายนั้นพบว่าซาจินนั้นจ่ายเงินให้กับคาราวานเพื่อทดสอบธรรมชาติของมนุษย์นะครับการหักหลังและการแย่งชิงนะและพบว่า มันน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะครับคนเขียนจดหมายนั้นรู้สึกผิดมากนะเมื่อสอบถามจากชาวบ้านก็พบว่าเคยมีคนเข้าร่วมการทดสอบ ศึกชิงเจ้าแห่งปัญญาได้อยู่นะครับแต่ต่อมาเนี่ยพวกเขาก็ตีกันจนทางสถาบันที่ต้องยุติการแข่งขันเลยนะทั้งที่คนพวกนั้นเนี่ยเดิมทีก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอ่อนโยนและใจดีมากๆนะครับ พบว่าบางคนก็ตายนะครับบางคนก็หายสาบสูญนะบางคนก็รอดชีวิตมาได้ก็ปลีกวิเวกไปเลยนะหลังจากนั้นมงกุฎนั้นก็หายไปครับผู้ดูแลตอนนั้นนั่นแทบจะเป็นบ้าไปเลยนะครับแต่หลังจากที่เขาหาเจอได้เนี่ยเขาก็ลาออกไปเลยนะครับเราก็ได้เจอเอกสารการทดลองของซาจินเนี่ยนะเมื่อครั้งที่เขามาวิจัยในทะเลทรายนะครับก็พบว่าเขาทดลองไปแล้ว 64 ครั้งใน 7 ปีนะพบว่ามนุษย์ทุกคนนะครับเป็นได้ทั้งเหยื่อและผู้ร้ายนะมนุษย์นั้นมีความโลภและทำให้เกิดการกระทำที่โหดร้ายตามมานะครับและเมื่อเขาชินชากับพวกมันนะพวกเขาก็จะละเลยความโหดร้ายของคนนะงั้นโลกมันจะมีความหมายอะไรนะครับความขัดแย้งเท่านั้นที่เป็นสัจธรรมของมนุษย์นะครับทุกอย่างมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับมันว่างเปล่านะครับนี่ก็เป็นเอกสารของซาจินนะโดริก็ให้เบาะแสเราว่ามีผู้เข้าร่วมการแข่งขันคนหนึ่งครับมีนิสัยเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเลยนะเราก็ไปเลยไปตรวจสอบครับพบว่าเมื่อก่อนนะครับหมู่บ้านอารุนั้นมันอยู่กันแบบลำบากครับ มันมีปัญหาอะไรมากมายนะแต่ว่าก็จะมีคนจากสถาบันคนหนึ่งครับเขาทิ้งงานทิ้งการเลยนะเพื่อมาคอยดูแลเอาใจใส่ชาวบ้านนะครับแต่ว่าคนคนนี้ก็มีหน้าตาที่แบบเศร้าหมองตลอดเวลานะบางคนก็ว่าเขาเป็นคนบ้านะครับเขาเคยเล่าให้เด็กๆฟังว่าเคยสอนหนังสือให้กับพวกอารานาระด้วยนะครับต่อมาเขาก็ชอบออกไปทะเลทรายนะจะไปสำรวจทะเลทรายแล้วก็บอกว่าจะไปคุยกับกลุ่มนากาอะไรสักอย่างนะครับซึ่งมันก็หมายถึงกลุ่มนากาจุนะนะสุดท้ายแล้วเขาก็ไปได้ช่วยคาราวานนะครับที่มันโดนทรายดูดอยู่นะเขาช่วยคนไว้ได้หลายคนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตแทนนะเขานั้นได้เขียนจดหมายนะครับที่จะส่งให้ลูกชายเขาอยู่ครับแต่ไม่ทันได้เขียนเสร็จนะสุดท้ายเนี่ยจดหมายนั้นก็เลยไม่ได้ส่งให้ลูกชายเขาครับเพราะว่ามันถูกเก็บไว้กับลูกชายของคุณยายนะแต่ว่าลูกชายของคุณยายนั้นเสียชีวิตไปแล้วก็เหมือนโดนปล้นโดนอะไรไปนะครับจดหมายก็เลยหายสาบสูญไปด้วยนะเจ้าหน้าที่มหามาตราก็ได้เบาะแสของโจรที่พยายามจะลักพาตัวซาจินครับเมื่อเราไปถึงก็พบว่าโจรพวกนี้ถูกละมุดกับพี่แต้มจัดการไปหมดแล้วนะจริงๆแล้วตัวบงการก็คือลูกของซาจินนั่นเองครับเขาอยากจะได้มรดกของเขาคืนเขาเลยหวังจะจับตัวซาจินให้ได้นะแล้วเขาก็เล่าว่าตั้งแต่ซาจินนะครับทุ่มทุนนะครับซื้อมงกุฎมาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะ ขังตัวเองไว้ในห้องแล้วมักจะได้ยินเสียงคนแบบคุยกันเสียงแหลมๆออกมาจากห้องของซาจินด้วยนะครับ ต่อมาเขาก็ไปทะเลทรายไปทดลองอะไรก็ไม่รู้หลายปีนะครับ พอกลับมาก็เหมือนเป็นคนละคนเลยนะ จิวานี้เนี่ยก็บอกว่าคนคนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พ่อเขาหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นอย่างอื่นเป็นปีศาจทะเลทรายที่มันสวมร่างพ่อเข้ามาอะไรเงี้ยนะ เราก็เลยรู้ว่ามงกุฎนี่มันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ เราก็เลยพยายามจะไปอายัดมงกุฎไว้นะ แต่ปรากฏว่าการแข่งขันมันเริ่มต้นไปแล้วครับ และการแข่งขันรอบสุดท้ายก็คือการชิงมงกุฎนั่นเองนะ
看来莱伊拉选手率先拿到了冠冕，不过想抵达终点并不容易。
阿茂选手也到了。法鲁山选手的机械装置好像失控了。
比赛逐渐白热化。哦，Kaveh选手终于姗姗来迟。
是Kaveh选手的工具箱，他将冠冕抛到了Kaveh手上。
对，就是这样，把王冠放上去，你会得到你想要的一切。
你谁啊？不要在我脑袋里说话！
如果是你的话，应该不会让我失望。
莫名其妙。
不太对劲。
หลังจากที่กวีชนะการแข่งขันครับ วิญญาณของซาจินก็ปรากฏกายออกมานะเพราะว่ามงกุฎนั้นสามารถใช้เก็บข้อมูลความทรงจำนะครับ และเศษเสี้ยวจิตสำนึกของซาจินได้นะเขาพบว่ากวีนั้นก็คล้ายกับคนคนหนึ่งที่เขารู้จักนะครับ ซึ่งเขาเข้าใจความลำบากของโลกและเหมาะจะสืบทอดทุกสิ่งทุกอย่างของซาจินนะครับ เขาได้พบเจอกับคนที่ทุกข์ทนในทะเลทรายนะ ซึ่งมันทุกข์ทนและทรมานมากนะครับ แตกต่างจากชีวิตคนในเมืองที่เขาเคยเจอนะเขาก็เลยอยากจะหาวิธีที่ช่วยเหลือคนพวกนั้นให้พ้นทุกข์นะครับ จึงทำการวิจัยและได้ติดต่อกับพวกสกิปติกนั่นเองนะ ก็คือพวกที่อยู่ฝั่งของสวนดอกไม้นะทุกคนนะคือพวกแคนเหลียนั่นแหละนะครับ เป็นพวกทายาทของพวกแคนเหลียนั่นแหละ สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบแห่งการพ้นทุกข์ได้ครับ เขาก็พบว่า
你找到答案了。
บาปนั้นมันสลักอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์นะ การแข่งแย่งความพินาศเป็นสัจธรรมที่มนุษย์ไม่อาจจะเปลี่ยนผันได้ครับ
我研究的是如何从历史中获得教
เขาพบว่า
可结论
ประวัติศาสตร์นั้นมันมีแต่จะดำเนินการไปในทางที่ย่ำแย่ลงเท่านั้นนะ
竟然是历史中没有任何教训。
เขาที่ไม่สามารถหาคำตอบได้เนี่ย ก็เลยคิดจะฆ่าตัวตายนะครับ
自己的生命，
คิดจะฆ่าตัวตาย แต่จังหวะนั้นเนี่ยเขาก็ได้พบมงกุฎเข้านะครับเขาก็เลยทำการทดลองสุดท้ายขึ้นมานะด้วยความที่สถาบันนั้นมันมีอัจฉริยะมากมายหลายคนนะครับ
在先前一个偶然的机会，得到了一枚可以提高部分历史的冠冕。我将自己的经历录
มันก็อาจจะมีสักคนที่สามารถหาคำตอบที่เขาไม่สามารถหาเจอได้นั่นเองนะ
那位教练员。
พี่แต้มจึงเข้าใจนะครับว่าเขาต้องการคนที่เข้าใจความเจ็บปวดของชีวิตมนุษย์ทั้งปวงนะ
也就是说，你想要的继承者既要是天才，又要能体会普通人的痛苦，
แต่งานทดลองของเขานั้นมันมีจุดบอดอยู่ครับ
这样才能对人性、对社会、
ถ้าเขาเอาเงินมาล่อเนี่ยนักวิจัยคนที่ได้เงินไปนะครับ
对这个世界有更清晰的认识。
มันก็จะแบบมีความสุข มันก็จะไม่เจ็บปวดอีก มันก็จะไม่สามารถเข้าถึงความเจ็บปวดของมนุษย์ได้นะทุกคนนะ
你是否想过，财富会麻痹人心，
ไม่สามารถทำให้งานวิจัยของเขาสำเร็จได้นะครับ
令他们失去对外界痛苦的感知？
ซาจินก็บอกว่าพี่แต้มนั้นเป็นคนที่ฉลาดมากครับแต่ว่าไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่ซาจินคิดได้นะ
但我知道，我并非能够理解你想法的那些
เพราะว่านี่มันคือการทดลองครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ มันก็ถือว่าการทดลองของเขามันคืบหน้าอยู่ดีนะ
这也是实验的一部分。
ตัวซาจินนั้นนะครับ เจ็บปวดกับโลกนะครับ เขาเศร้ากับประวัติศาสตร์นะ แล้วเขาเสียดายที่เขาไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับ
我不仅恶化了你感到痛苦，
ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเลือกกวีจะให้เป็นคนมาสานต่อนั่นเองนะ
也都大量的财富彻底麻木
แต่ระหว่างที่ซาจินกำลังพูดอยู่ครับ
我期待我
กวีก็ทุบมงกุฎแตกกระจายไปเลยนะ
人间人力
เขาก็บอกว่าฉันนั้นมันซวยมามากพอแล้วนะคุณน่ะเคยเห็นคนประสบความทุกข์มามากใช่ไหมทำไมไม่เอาเงินนี้ไปช่วยคนพวกนั้นซะล่ะนะครับ
够了吧？看人心已经很倒了，何必做了更多痛苦的事情？
กวีนะครับที่ตอนนี้ได้สิทธิ์นะครับในการครอบครองทรัพย์สมบัติทั้งหมดแล้ว
你的钱我不会要。
เขาก็เลยประกาศว่า ให้เอาเงินทั้งหมดนี้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้นะทุกคนจิตสำนึกของซาจินก็เลยได้ยิ้มขึ้นมาครับก่อนที่เขาจะสลายไปนะ
如果你要死都为了遭受苦难的人们，那就用你留下的产业去帮助那些人吧。
เหมือนประหนึ่งว่าในที่สุดเขาก็ได้พบกับคำตอบที่เขาตามหามานานสักทีนะ
不过那些说起来都太复杂程度了，
หลังจากประกาศผลนะครับก็ทำให้ผู้คนต่างอึ้งกันไปหมดเลยนะครับกวีก็ได้การ์ด limited มานะแต่เขาก็เอาไปมอบให้กับไซโนนะไซโนก็เลยเอาเงินให้กวี1
不该在这个场合展开。至于其他的，少说100万摩拉。
ล้านโมรานะครับตามราคาตลาดนะกวีก็ดีใจมากก็เลยจะเลี้ยงข้าวพวกเราทุกคนนะตัดฉากมานะครับก็พบว่ามีนักศึกษานะครับประทับใจในความสามารถด้านเทคโนโลยีของฟารุซันเป็นอย่างมากนะครับ
你嫌少的话，我可以再加点。
แต่ว่าเธอนั้นเป็นอาจารย์สอนโบราณคดีนะแต่ก็เลยมีบางคนนะครับที่อยากจะงั้นก็ลองไปเรียนกับฟารุซันดูครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ประทับใจในตัวฟารุซันเนี่ยนะตัดฉากมาที่เลล่านะครับที่แบบกลัวว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวังนะครับเพื่อนๆเขาก็บอกดีใจมากนะเพราะว่าเลล่าทำชื่อเสียงให้กับคณะได้นะครับเขาก็เลยจะจัดงานฉลองนะครับให้กับเลล่าเลยนะกวีนะครับก็บอกว่า
虽然
事后想想也没那么意外，
ตอนที่ได้มงกุฎมาเนี่ยซาจินเหมือนจะเอาแต่ยัดเยียดความคิดนะครับใส่ในหัวของเขานะถึงแม้ว่าแนวคิดของ
不过当时我以为你至少会犹豫一下。从来到东门那一刻起，
ซาจินเนี่ยจะเป็นแนวคิดที่ดีนะครับแต่งานวิจัยนั้นมันสร้างให้คนนั้นเจ็บปวดมากมายครับเลยอย่ามันมีมันเลยดีกว่านะงานวิจัยแบบนี้นะครับแล้วเขาก็พูดถึงพี่แต้มว่าถ้าหมอนั่นอยู่เนี่ยมันก็คงจะเหน็บอะไรว่าอะไรกวี
萨奇因的意识就在跟我对话，那种绝望又恐怖的情绪也一直在我脑海里盘旋，持续不断往我脑海里输入他的观点，好像某种精神控制一样，搞得我头很痛，
ว่าโง่อะไรอีกแล้วแน่เลยนะครับไซโน่ก็เลยบอกว่าเขาสัมผัสได้ว่าพี่แต้มนั้นอยู่ใกล้ๆเพราะว่าเขาอยู่ในใจเราทุกคนยังไงล่ะนะเล่นเอาขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับเรากลับไปที่หมู่บ้านอารุเพื่อตามเก็บงานวิจัยนะแต่ก็พบว่าพี่แต้มได้นั่งอ่านมันจนหมดแล้วนะครับพี่แต้มนั้นไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากงานวิจัยนี้เลยนะเพราะว่าพี่แต้มนั้นเป็นพวกที่มีแต่อุเบกขานะครับ
而且越来越严重。我脑海似其实来了。了，在每个人心里。这句话太多了，我浑身发冷。没想到我们会在这里碰面。
แถมยังคิดว่าการที่มนุษย์ฆ่าฟันแย่งชิงกันนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะเขาไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยนะครับเขาก็พบว่าซาจินนั้นเป็นอัจฉริยะนะครับและสิ่งที่ซาจินค้นพบนะ
萨奇因的研究中，作为学者，萨奇因无疑是天才。他将世界的阴暗面归咎于人性，
ด้านมืดของโลกนั้นเกิดจากธรรมชาติของมนุษย์นะพี่แต้มก็บอกว่านี่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับส่วนตัวหนังสือโบราณที่พี่แต้มเขียนเอาไว้นะครับมันมีความหมายว่าอุดมคติอันยิ่งใหญ่ใช่ว่าจะต่อกรกับแนวคิดสุนนิยมได้นะทว่าการตัดสินใจเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำได้ถึงจะต้องเจ็บปวดก็ตามทีนะนักอุดมการณ์เนี่ยก็หวังจะใช้การตัดสินใจของเขา
做了许多实验，得出的结论也基本符合，或者说，称得上正确。宏大的理想未必能够对抗虚无，微小的选择却可以。对于选择，理想者奢求幸福为众人奉献，即使自身将被排除，其将无从触及真理之言，
มอบความสุขแก่ทุกคนนะครับแต่หากไม่สลัดความเขลาที่บดบังดวงตาทิ้งพวกเขาก็ไม่มีวันที่จะแม้แต่จะแตะถึงชายขอบของสัจธรรมนะ
直至抹去遮蔽双眼的蒙昧。我向来不认同某类理念，通过强迫自己牺牲来实现皆大欢喜的结果，
มันก็อธิบายถึงเหมือนที่พี่บอกไปตอนแรกนะครับว่าพรหมวิหาร4นะทุกคนนะ
哪怕是连萨奇因都难以理解。但很遗憾，
ถ้ามีแค่ข้อใดข้อหนึ่งครับมันจะกลายเป็นคนโง่นั่นเองนะเราจะใช้แบบอุดมการณ์มอบแต่ความเมตตาให้กับทุกคนไม่ได้นะครับมันจะต้องมีปัญญาหรืออุเบกขานะครับเป็นตัวกำกับด้วยนั่นเองนะพี่แต้มก็บอกว่า
无论什么样的观点都有人支持，而性格不是通用。得了，我此行的目的已经达成，资料就交给你们保管。我先走了。
等等，
เขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิดนี้หรอกครับ
你就是为了看这些东西来的吗？你可是错过了一场机会。
เพราะว่าแม้แต่ซาจินที่เป็นอัจฉริยะเนี่ยยังไม่สามารถทำได้เลยนะการที่แบบจะเอาความเมตตาไปช่วยเหลือโลกครับพี่แต้มบอกมันเป็นสิ่งที่
机会？无用，确实是举办同友聚会的好时机。
今天难道是卡维请客呢？
ไม่มีทางเป็นไปได้นะแต่ว่าแนวคิดแบบนี้ครับยังไงก็มันก็มีคน
他应该会记得打包吧。
สนับสนุนและสานต่ออยู่ดีนะ อย่างเช่นตัวกวีนะครับ ไม่ว่าพี่แต้มจะดุด่ายังไงนะเขาก็ยังคงเป็นคนที่แบบเมตตามีจิตใจดีต่อไปอยู่ดีนะเมื่อนาฮิดะมาถึงครับน้องก็เฉลยว่าเป็นคนส่งละมุดนะครับไปสอดส่องงานประลองเองนะ
旅行者泰隆，原来你们已经到了。还有阿乐，不是这些研究带给中国人看，
เธอรู้ว่ามันจะวุ่นวายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเธออยากเห็นการทดลองของซาจิ
而被适时的出手干预。
结果萨奇选中的人
นนะเพราะเธอก็คิดว่าการทดลองของซาจินนั้น
根本看不上这些研究。
มันดูมีประโยชน์สุดๆนะครับเธอก็เปรียบเทียบว่าหมูเห็ดนะทุกคนนะบางคนก็บอกว่ามันคือเห็ดอ่ะนะบางคนก็บอกว่ามันคือหมูนะบางคนก็บอกว่ามันคือเนื้อนะครับโลกมันก็เป็นแบบนี้นะครับไม่มีใครเข้าใจมันได้ถ่องแท้แม้แต่ตัวของเธอที่เป็นเทพแห่งปัญญาเองนะบางคนก็บอกว่าโลกนั้นสวยงามครับบางคนก็บอกว่าโลกนั้นอัปลักษณ์ความจริงไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกนั้นมันเป็นยังไงครับแต่มันอยู่ที่ว่าเราคิดยังไงนั่นเองนะส่วนงานวิจัยนั้นนะครับเธอก็อยากให้อาเหมานะครับรับสานต่อนะ
这里在我眼中就像是绣珠一样，有的人只看到了绣珠背上的蘑菇，于是说绣珠就是蘑菇；有的人只看到了绣珠的身体，于是说绣珠就是野猪。重要的不是世界现有的模样，而是人们希望它变成什么样子。当然，最终你呈交的论文会由我亲自审核，希望你用心完成哦，莫先生。
อาเหมาหรืออาหมวกเนี่ยก็เลยบอกว่าเลิกเรียกตูว่าอาหมวกสักทีเถอะนะสุดท้ายเราก็พบว่า
教练院刚刚拿到萨奇的资产，
คนที่สละตัวเองไปช่วยเหลือหมู่บ้านอารุนะครับแล้วก็โดนทรายดูดจนตายก็คือพ่อของกวีนั่นเองครับตอนเด็กกวีเห็นมงกุฎแล้วก็อยากใส่ครับพ่อเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปแข่งเพื่อให้ได้มงกุฎมาให้กวีเองนะ
就是为了庆祝那笔数额很大的投资。那一届学院庆典办得格外隆重。那时我还小，走在城里看见到处都是学院争霸赛的海报，忍不住向老爹提了这件事。
แล้วมันทำให้ตัวของพ่อของกวีนั้นเจอกับซาจินครับแล้วก็เข้าใจในงานวิจัยของซาจินนะ
我还说那个冠冕很特别，很漂亮。老爹问我
สุดท้ายแล้วพ่อเขาก็เลยกลายเป็นซึมเศร้านะ
要不要我拿下冠军
กวีก็เลยโทษว่าเป็นเพราะความผิดของตัวเองนั่นแหละพ่อเขาก็เลยตายนะครับนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะทุกคนนะ
冠冕送我玩起来。我很高兴，不停点头。可没想到那一届比赛，
เรียกได้ว่าเป็นการเอากวีกับพี่แต้มมาขายอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่เราเคยเจอเขาปะทะคารมกันอยู่หลายครั้งนะ
最后老爹并没有拿到冠冕。他实在是看上去异常失落。之后他说是要去沙漠考察，离开了家。
ก็เป็น quest ที่แบบแสดงให้เห็นแบบชัดๆไปเลยนะครับว่าเนี่ยคนที่มีเมตตามากเกินไปนะครับ
没过多久就遭遇谋杀。过去很多年里，我一直不太能面对这件事。
หวังว่าจะช่วยโลกได้นะแต่สุดท้ายแล้วเขากลับทำให้ทุกอย่างมันมีแต่ความแย่นะทุกคนนะแต่ถ้าหากมีแต่อุเบกขาแบบพี่แต้มนะครับซึ่งพี่แต้มก็รู้ตัวดีนะทุกคนนะว่ามันทำให้เขาไม่สามารถมีสังคมครับไม่สามารถเข้ากับสังคมได้ครับคนที่มีสังคมมันก็จะมีเส้นสายมันก็จะ
假如当初不是我多嘴，所有的事情也许就不会发生。所以萨奇一见到我，
ได้ประโยชน์มากกว่าครับแต่พี่แต้มก็บอกว่าแต่ถ้าเป็นแบบกวีอย่างเงี้ย
再也老爹那种过度善良的人，
สุดท้ายแล้วก็จะไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจหวังไว้ได้สำเร็จครับเพราะความผูกพันกับคนอื่นมันก็จะไปขัดแข้งขัดขาเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนะแต่ว่าไฮไลท์ที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่องนี้จริงๆครับก็คือจังหวะที่ซาจินนะทุกคนนะไปศึกษานะครับเรื่องนี้นะในทะเลทรายแล้วก็ไปจนถึงแบบไปเจอกับพวกสกิปติกนะครับซึ่งเป็นลูกหลานของชาวแคนเบรียเนี่ยแล้วก็ได้ศึกษาในเรื่องของบาปของมนุษย์ขึ้นมาครับแล้วเขาก็พบว่า
见了萨奇一两顿，肯定会很难过的。所以他才去了沙漠。我曾反复告诉自己，或许他不是因为没拿到冠军才失落，那件事并不一定是我看到的那样。归根结底，还是因为我跟他提了比赛。不用担心，我砸碎了那个冠冕，以后再也不会发生这样的悲剧了。
จริงๆแล้วมนุษย์นะครับมีบาปเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วนะทุกคนนะ ไม่ใช่แต่ชาวแคนเรียนะครับแต่มนุษย์ทุกคนนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตบาปอยู่แล้วนะแต่มนุษย์โบราณนะครับหรือว่าชาวแคนเรียเองก็ตามนะมันถูกกระตุ้นด้วยบางสิ่งบางอย่างนั่นเองครับ มันเลยทำให้ความโลภความบาปอะไรพวกนี้มันพรั่งพรูออกมานะเลยทำให้นิสัยของคนนั้นจากคนที่เคยเป็นคนดีมีเมตตาครับก็กลายเป็นคนที่โหดร้ายและทำเรื่องเลวร้ายได้นั่นเองนะและในเรื่องตรงนี้อาจจะเป็นการบอกใบ้บางอย่างว่าทำไมชาวแคนเรียถึงถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาปก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ